เอาละครับจะมาดู นี่มันจะร้ายทางไหนส่งผลอะไรยังไงเราต้องดูฮะเนี่ยต้องมาดูแล้วเนปจูนจากเจ้าเรือนอะไร แล้วไปกลุ่มกระดาวเจ้าเรือนอะไรส่งผลยังไงใช่ไหมฮะเราจะต้องดูแล้วตอนนี้ เนี่ยถึงบอกว่าถึงจุดเนี้ยแน่นอนฮะ การที่เนปจูน มากลุ่มลัคนาเนี่ยผมบอกแล้วว่าพวกเนปจูนเป็นดาวมหาวายร้าย รุนแรงนะฮะเวลามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ หน้ามือเป็นหลังมือโดยเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คาดหวัง ว่าจะเกิดได้มันก็เกิดขึ้นมาได้ฮะ นี่คือดาวเนปจูนคือมันเล่นเราหรือเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันแสบตอนนี้ ใช่ไหมแล้วดูดาวพลิกล็อกด้วยดูกับกลุ่มกับพุทธยูด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะกลุ่มกับพุทธยูด้วย แล้วมีเสามีศุกร์เราต้องดูเนี่ยอย่างเงี้ยดาวศุกร์ถูกเบียนแน่นอนเลยเรื่องลาภะเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายคนใกล้ชิด ดวงชะตาของจะต้องระมัดระวังคนใกล้ชิดให้มากคนใกล้ชิดจะให้โทษรุนแรงคุณก็ใจเพื่อนใกล้ชิด บางทีพ่อแม่ พี่น้องที่อยู่ใกล้ชิด คนใกล้ชิดที่เราไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยฮะ บางทีครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ย นะครับ ก็อาจจะให้โทษคุณได้ฮะพูดง่ายใครก็ตามแต่ที่ อยู่ใกล้ชิดคุณ อาจจะให้โทษคุณแบบคุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ว่าเขาจะทำกับฉันได้อะไรเงี้ยนะฮะ คุณจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าดาวศุกร์เนี่ยถูกเนปจูน ถูกเสาร์คู่ศัตรูถูกมฤตยูคุมสามตัวนี้ร่วมด้วยช่วยกันเลยฮะยำดาวศุกร์ซะเละเลย นะฮะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจริญลาภะต้องดูเรื่องคนใกล้ชิดเรื่องลาภผลเรื่องอะไรก่อน นะครับอย่าโลภถ้าโลภปุ๊บเนี่ยหรือหลงหรือ มีกิเลสตัณหาราคะมากอะไรเนี่ยจะเสียหายมาก นะครับตรงนี้ แล้วยิ่งดูดาวคู่ศัตรูสิ1 2 1 กับ 3อ่ะมันอยู่ในภพลาภะด้วยแถมพลูโตร่วมด้วยช่วยเสริมแรงอีก อังคารเนี่ยเป็นดาวคาดอยู่แล้วเพราะนั้นสรุปง่ายๆคือคุณต้องระวังคนใกล้ชิดมากๆเลย คนใกล้ชิดนั้นเป็นอะไรบ้างล่ะนะฮะเป็นเพื่อน สนิท buddy อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ นะ เป็นแฟน นะปัตตนิเห็นไหมคุณดูสิดาวราหูปัตตนิเดินนำหน้า สุขความรักเห็นไหมฮะ คู่ครองไม่ตรงข้าม อย่างนี้ต้องระวังเรื่องแฟน คุณรู้ไหมบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะแต่งงานปกติ มีแฟนมีฐานะความเป็นอยู่ดีร่ำรวยอยู่ดีแฟนตาย หรือแฟนเลิกลาหย่าร้างอย่างกระทันหันโดยคุณพลิกล็อกไม่รู้ตัวก็ได้ อยู่ๆเลิกเลย เราทำอะไรผิดจะไม่รู้เลยอย่างกรณีของคุณนะโดนมาแล้วไม่รู้ตัวพลิกล็อกอ่ะความอยู่ตัวพลิกล็อกอ่ะ กลุ่มกระสุกหรือจะอยู่ในภพปัตตนิก็ได้หรือตามพระคณะพระเจ้าวันนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะพลิกล็อกได้ทุกเมื่อ และไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่รู้เนื้อรู้ตัว อย่างคุณเองเนี่ยถ้าผุดดาวศุกร์เป็นดาวกับลำไส้ นะครับ เป็น ใต้สะดือใต้สะดือนี่คืออะไรฮะคืออวัยวะที่อยู่ใต้สะดือก็คือลำไส้ถ้าลำไส้เล็กไส้ใหญ่คุณต้องระวังโรคลำไส้กระเพาะลำไส้ เห็นไหมฮะถูกเบียน เห็นไหมฮะเราจะดูอะไรล่ะ เราสุขหมายถึงอะไรเราใช้ได้หมดเพราะเราเห็นสุขถูกเบียนอย่างนี้เนี่ยโดยคุณไม่รู้ตัวนะคุณจะเป็นมะเร็งลำไส้โอ้ตายอย่างเดียวนะคุณเป็นลำไส้นี่ผ่าตัด รอดยากมากครับ คุณต้องระวังลำไส้ เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างให้ฟังบางทีกำลังเจอรุ่งเรืองร่ำรวยอยู่ดี ต้องมาตายต้องมาเจ็บเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่า ทำให้อายุสั้นได้ระวังอายุสั้นนะ จริงๆแล้วเกตเนี่ยอายุยืนเกตสัมภาลัคนาดีได้และสุดาวสุภเคราะห์จะอายุยืนแต่ขณะเดียวกันนะครับ ก็จะเกิดการพลิกล็อกอายุสั้นได้เหมือนกันสำหรับดาวเกต เราต้องดูอะไรหลายอย่างครับนักศึกษาครับจะเพิ่งดูในอะไรที่อยากให้ฟังนะเนี่ยมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น นะครับยิ่งดูชีโวและจุลลักษณ์ของคุณเนี่ยพฤหัสเนี่ยกลุ่มดาวมรณะด้วยมา เท่ากับ ลัคนาต้องกระแสดาวมรณะถึงสองเด้ง เด้งที่หนึ่งคือดาวมรณะเล็งลัก ข้อที่สองก็คือดาวพฤหัส เจ้าเรือนลักกลุ่มกระดาวมรณะในภพปัจจุบันนี้ คำว่ามรณะไม่ใช่ตัวเองตายอย่างเดียวนะว่าอายุสั้นเดียวอาจจะเกิดการพัดพรากเกิดการสูญเสีย เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างกระทันหัน ได้ทุกเมื่อ เข้าใจที่ผมพูดไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวัยของดาวจันทร์31 ถึง 40ส่วนในวัยอาจจะแย่เป็นดีก็ได้การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นที่จะต้องแลเสมอไป เพราะอย่างนึงจริงๆแล้วพื้นดวงของคุณก็ไม่ได้แย่อะไรมากมาย ปัญหาศัตรูทำอะไรไม่ได้มากมายนะเพราะดาวแบ็คคัสเป็นดาวเจ้าเรือนอริอยู่มรณะใช่ไหม มันก็ยังดีอยู่อย่างหนึ่งแล้วแบ็คคัสเป็นดาวศุภเคราะห์เดินนำหน้าดาวศุภเคราะห์เดินนำหน้าดาวจันทร์เดินนำหน้าพฤหัสเนี่ยมันเห็นไหมแล้วก็มีอาทิตย์เห็นไหมยังตีโกนพฤหัสอยู่เห็นไหม พฤหัสรับแสงที่ศุภเคราะห์ตั้งหนึ่งตัวนะมีจันทร์กุมมี แบ็คคัสเดินนำหน้านะมีอาทิตย์โยกเนี่ยเห็นไหมสี่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วศุกร์ ยังไงศุกร์ก็เป็นศุภเคราะห์ที่เล็งก็ยังอยู่ให้คุณอยู่ นะครับถึงแม้ศุกร์จะไม่สัมพันธ์กับพฤหัสโดยตรง นะครับจุดสัมพันธ์กับจุดให้คุณให้โทษต้องแยกจากกันนะนักศึกษาครับต้องดูคำถามว่า บางทีจุดที่มัน ให้คุณเนี่ยมันให้โทษด้วยอย่างนี้เราเรียกไม่สัมพันธ์นะฮะ ครับจุดสัมพันธ์จริงๆแล้ว มักจะให้คุณจะเป็นจุดที่ให้คุณจะไม่ค่อยให้โทษนะครับ อันนี้แต่ต้องแยกแยะอีกอะสุภเคราะห์บาปเคราะห์ดาวดีดาวร้ายอีกอะใช่ไหมนี่คือจุดที่เราต้องพิจารณาครับ ต้องดูคำถามให้ดีนะ เดี๋ยวผมจะสอนละเอียดและให้แยกแยะครั้งหนึ่งในเรื่องของการพิจารณาดวงชะตา นะ เนปจูนไม่ได้มาจากเรือนมรณะ ไม่เนปจูนพูดง่ายดาวบาปเคราะห์ทั้ง3ตัวไม่ได้มีดาวดวงใดหนึ่งมาจากภพทุสถานะเลยแม้แต่ตัวเดียว นี่คือข้อดีของคุณ จำไว้เลยนะฮะ ข้อดีของดวงชะตาดวงนี้ก็คือ ดาวบาปเคราะห์ทั้ง3ดวง เนปจูนเสาร์มฤตยู ไม่ได้มาจากภพทุสถานะข้อที่1ข้อที่2ใน3ดวงเนี่ยมันมีดาวที่เป็นธาตุลมทั้ง2ดวงเห็นไหมคือศุกร์กับมฤตยู ศุกร์มฤตยูปุ๊บคู่นี้นะฮะมันได้รับกระแสที่ดีจากดาวศุภเคราะห์ นะครับ กระแสที่ดีจากดาวศุภเคราะห์นะครับคือดาวศุภเคราะห์ ส่งมาให้คุณอยู่อย่างเช่นแม้กระทั่งพฤหัสกับจันทร์เล็งเนี่ยก็ถือให้คุณเห็นไหม อาทิตย์โยกหลังก็ให้คุณ นะครับแม้กระทั่งพุธที่ตัวเชื่อมอยู่ก็ถือว่าให้คุณไปในตัวด้วยนะเป็นดาวปิดทองหลังพระ นะเข้าใจไหมฮะ เนี่ยอันนี้คือข้อที่ดีข้อที่2ข้อที่3เสาร์ซึ่งเป็นกลุ่มรักเนี่ยนะครับมีดาวอะไรฮะมีดาวราหูคู่มิตรเดินนำหน้า เห็นไหมฮะเสาร์ถูกลดบทบาทลงไปไอ้ความทุกข์โทษเนี่ยถูกลดบทบาทลงไปเพราะถูกศุกร์คู่ศัตรูเบียนมันก็เลย ลดอำนาจของการทุกข์โทษลงไปคืออย่างน้อยมันก็เบาบางลงไปนะครับแล้วก็มีเนปจูนเห็นไหมมฤตยูเนี่ยมาช่วยเบียนเสาใช่ไหมฮะทำให้ความทุกข์ความโศกถึงแม้จะมีเข้ามาบ้างแต่มันก็สามารถที่จะขจัดปัดเป่าหรือคลายทุกข์คลายโศกคือเข้าใจอ่ะคือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแบบว่าไม่ใช่จมปักเรื่องความทุกข์ ใช่ไหมครับเนี่ย เราก็สามารถที่แก้ไขได้ทุกอย่างดวงชะตาเนี่ย มันจะต้องอ่านนะครับนักศึกษาต้องอ่านให้ละเอียดลึกซึ้งแล้วก็พิจารณาเราหลายอย่างประกอบกันถ้าจะเข้าใจว่ามันจริงมาเห็นเหมือนกับมีอะไรร้ายๆเนี่ยแต่ผมบอกอะไรนะแล้วเกิดขึ้นเกิดจริงฮะแต่มันก็ถึงเวลาเนี่ยมันก็ธรรมดาการพลัดพรากการสูญเสียเนี่ยมันก็ต้องมีบ้าง ก็เป็นความทุกข์แต่ทุกข์นั้นก็น่าจะผ่อนปลนผ่อนเบาได้บ้างเมื่อคุณทำใจได้ได้ศึกษาธรรมการที่คุณเข้ามาเรียนโหราศาสตร์ควบคู่กับวิชาศาสนาที่ผมสอนมาเนี่ยคุณจะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจหลักการเข้าใจเรื่องธรรมะเข้าใจชีวิตคนแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะ ทำให้ถึงเวลาคุณเจอเขาให้เนี่ย ก็จะผมเนี่ย ผมบอกตรงเลยนะตั้งแต่ผมมาอยู่อเมริกา20 กว่าปีนี่ผมไม่เคยมีความทุกข์ ถึงแม้จะเจอวิกฤตชีวิตเนี่ยถูกเขาหลอกถูกเขาลวงถูกอะไรผมยังยิ้มได้ยังยอมรับได้ยังมีความสุขอยู่อ่ะ เชื่อผมไหมฮะ ผมไม่เคยเสียใจขนาดทำร้ายตัวเองหรือโทษตัวเองหรือประชดตัวเองนะไม่มีนะนักศึกษาครับผมขอยืนยันได้ ขอยืนยันได้ตรงนี้ว่าหลักธรรมคำสั่งสอนศาสนาเนี่ยหลักวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเมื่อคุณเข้าถึงแล้วคุณจะเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้จริงๆจะกล่อมเกลาจิตใจของคุณ ให้มีความรู้สึก นะครับแบบรับสภาพต่างๆยอมรับความจริงยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะครับไม่ใช่ของล้อเล่นนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงลองดูแล้วกันเราไปเรื่อยแล้วเราจะเข้าใจยิ่งคนมีดาวพฤหัสเป็นเกษตรเนี่ยนะผมไม่ผิดหวังหรอก พฤหัสเสียอยู่เหมือนกันก็คือเป็นประ นะครับ พอเป็นประเสร็จนะครับแถมมีดาวจันทร์มากลุ่ม นะครับทีนี้ไอ้ดาวที่มาเล็งเนี่ยพฤหัสพอเป็นประเสร็จแล้วเนี่ยมันส่งอิทธิพลของดาวอะไรมาเล็งรู้ไหมราหูมาเล็งนะฮะ ซึ่งโอเคฮะราหูจะเล็งหรือราหูจะนำหน้าลัคนาคุณก็ตกภายใต้ของดาวราหูอยู่แล้ว ถูกไหมว่าคุณเนี่ยโดนดาวราหูเล่นเต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าหรืออิทธิพลของดาวพฤหัสที่มาเล็ง นะครับก็ตกราหูมาด้วยนะอันนี้มาจันทร์นะจันทร์ก็ส่งดาวเสาร์ด้วยคุณก็เสาร์กุมรักอยู่แล้วเห็นไหมฮะ ฉะนั้นคุณอิทธิพลของดาวราหูกับเสาร์เนี่ยคุณรับเต็มๆแต่โชคดีอยู่อย่างที่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรกัน ยังไงไง ผมว่าชีวิตคุณข้างหน้าก็ not too bad หรอกนะต่อไปจะเป็นคนที่มีสังคมกว้างขวางมีชื่อเสียง แล้วก็มีฐานะการเงินที่ดี ถึงแม้จะ โชคร้ายเรื่องคู่ครองบ้างคือไม่ได้อภัพคู่คืออภัพคู่นะแต่ไม่อภัพรักนะฮะ อภัพคู่คือแบบว่าอาจจะคู่และคู่ตายก่อนวัยสมควรอะไรเงี้ยหรือพลัดพรากจากคู่หรือคุมรัก เป็นคนเข้มแข็งครับ อึด <laughs> ทนทุกข์ได้อย่าง ทนทานถาวร <laughs> สาวกุมรักสาวสัมพันธ์ลัคนาพวกนี้อึดครับเชื่อผมนะครับถึงเวลาเจอความทุกข์แล้วพวกนี้สู้ฮะสู้งานสู้การสู้ความทุกข์สู้ความลำบากสู้ความเหนื่อยยาก ผมนะเข็นลูกชิ้นปิ้งขายมาแล้วฮะ <laughs> ตอนที่ผมไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อนมให้ลูกกินนะ นะครับ ทำมาแล้วทั้งนั้นนะฮะอาชีพเนี่ยนะในครัวผมก็ลงลุยมาแล้ว3 เดือนนะฮะแต่ที่ต้องออกจากงานครัวเพราะลูกชายต้องมาอยู่อเมริกากับผมเนื่องจากเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะเนี่ยผมถึงบอกว่าบางทีผมต้องลำบากเลี้ยงลูกขณะที่ยังตั้งตัวไม่ได้อยู่2 คนกับลูกเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ กลางวันดูหมอก็คือกับ messenger นะผมยังทำมาแล้วอ่ะ ลูกเหลือช่วยตัวเองครับเช้าตื่นขึ้นมาผมหาอาหารให้กินแต่งตัวเดินไปโรงเรียนเอง <laughs> ขากลับมาเองมีกับข้าวกินที่บ้าน เนี่ยเห็นไหมชีวิตของเราต้องสู้ขนาดของดาวเสาร์ที่ต้องอึดนะฮะดวงคุณไม่มีอะไรน่ากลัว ข้ออย่างเดียว อย่าฆ่าตัวตาย <laughs> อย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายเท่านั้นไม่มีใครทำอะไรคุณได้หรอกครับ ดาวจันทร์ตัวนี้เนี่ย เป็นดาวเจริญกัมมะเป็นดาวธาตุน้ำกุมกับดาว ธาตุลมถือว่าเป็นธาตุฝ่ายเดียวกันคือน้ำกับลมเนี่ยคือลบ หญิงเป็นเพศหญิงนะครับ ยังอันนี้คือส่วนที่ช่วยและกระทั่งดาวตรีโกณดาวเกตเกษตรตรีโกณถึงก็ธาตุลมก็ถือว่าช่วย สนับสนุนตรงนี้แต่เนื่องจากว่า นะครับ ดูให้ดีๆนะ เนปจูน เป็นดาวเจริญอริ เนี่ยฮะ เพราะนั้นปัญหาจากเรื่องการงานมีแน่ ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งให้โทษแน่นอนเรื่องของการงาน นะครับให้โทษแน่นอนอาริ และจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งดาวศุกร์ตรงนี้เนี่ยถ้าจันทร์เนี่ยมันอยู่ในราศีเมษมันเป็นอะไรครับ มันเป็นราชาโชค ขอโทษนะเป็นมหาจักร ขอโทษนะมหาจักร มันมีอำนาจมากนะมหาจักรนี่ แต่พอจันทร์มันอยู่ในเรือนดาวศุกร์มันไม่ใช่เป็นมหาจักรครับมันเป็นจุลจักรหรือไงผมจำผิดนะมันมีดาวที่แบบตรงกันข้ามกับมหาจักรเนี่ย นะครับ คือลดอำนาจลงไปเลยครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับครึ่งต่อครึ่งเลยคือพูดง่ายดาวถ้าเปิดอยู่จุดหนึ่งแล้วดีเนี่ยพอจุดตรงข้ามปุ๊บมันจะเสียเลย นะครับเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ตัวนี้เนี่ยเจอปัญหาแน่ ยิ่งถูกมฤตยู ถูกแบ็คคัตมรณะกากบาทถูก พุธวินาศนะกากบาทอย่างเงี้ยนะ ถูกดาวราหูถูกดาวอังคารทำมุมหอกทิ่มแทง ผมขอเตือนคุณในเรื่องของการงานอีกครั้งหนึ่งมองไปมองมาปัญหาจากการงานที่คุณไม่รับคือแบบ รับไม่เปิดเผยแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เป็น พลิกล็อกอ่ะทำให้คุณมาผมไม่เตือนนะเพราะว่าดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโลกธรรม เนปจูนเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรครับ วินาศนะโลกธรรมดวงตาดวงนี้ ผมถึงเตือนว่าถ้ามีโอกาสหาช่องทางไปต่างประเทศ เพราะว่านี่คือดาวกับ cover เลยนะ มันจะมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศต่างแดนใช่ว่าคุณจะไม่เคยไปคุณจะไม่ได้ไปอีกเพราะการไปนั้นไปเรียนตรงนี้อาจจะไปอยู่เลยก็ได้ไปทำงานเลยก็ได้
ผมไปสองอย่างอาจารย์
ครับ
ตอนแรกไปเรียนพอเรียนเสร็จกลับมา10 เดือนถูกส่งไปเลยแล้วเสร็จพอไปอยู่อยู่ๆนึกว่าจะอยู่ยาวอยู่ๆคำสั่งผู้ใหญ่บอกว่าปิดสาขากลับด่วนอีก คือวางแผนไม่ได้เลยก็เหมือนที่อาจารย์พูด
ใช่ แต่ผมขอเตือนว่า ตอนนี้คุณอยู่ในวัยอะไร ตอนนี้คุณอยู่ในวัยของดาวอังคารที่มรณะการงานมรณะอยู่นะครับ เพราะนั้นอาจจะการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณอยู่ในวัยของดาว ดูนะถ้าคุณอยู่ในวัยของดาวพฤหัส จุดการงานของคุณคือดาวพุธ นะครับคือวางลัคนาจรที่ใบดาวพฤหัส51ถึง60เอาลัคนาจรคลองวัยอยู่ตรงนั้น ก็จะเห็นดาวพุธเป็นดาวเจริญกัมปะก็อยู่มรณะอีกกลุ่มดาวมฤตยูต่างประเทศต่างแดนอีก ดาวเสาร์เจริญพันธุของคุณเนี่ยยังอยู่ภพวินาศนะอยู่เลยนะ รออยู่นะก็เหมือนทักษิณทุกวันเนี่ยทักษิณรู้ไหมทักษิณลัคนาอยู่ราศีตุลนะ <laughs> ทำไมทักษิณจะกลับบ้านมาทักทีก็เสาร์ก็ยังอยู่วินาศนะอยู่อ่ะ นะแล้วเสาในพื้นดวงอ่ะเขายังถูกเบียนอยู่อ่ะไปดูแล้วกันนะ ฉะนั้นเขาจะกลับประเทศไทยไม่ได้หรอกช่วงนี้ แต่เพิ่มว่าเสาร์เขาเข้าลัคนาเมื่อไหร่ล่ะ เขามีสิทธิ์กลับประเทศไทยนะ ผมจะบอกซะก่อนนะทักษิณคงไม่อยู่ต่างประเทศตลอดชีวิตเหมือนกับปรีดีพนมยงค์ นะหรือพญามนกรศิดาหรืออะไรก็หลายหลายคนนะครับต่อคนปอเป็นสงครามหรอกนะ เขามีสิทธิ์ที่จะกลับมาประเทศไทยได้สำหรับดวงทักษิณน่ะ เพราะดวงชะตาเขาก็ สมพงษ์กับประเทศไทยดีอยู่พอสมควร นะครับ คือสมพงษ์นะ คือให้คุณทั้งให้โทษทั้งให้คุณให้โทษประเทศไทยคือเล็งไงเล็งในขนาดดวงเมืองไง ผมจะบอกว่าจุดสมพงษ์เนี่ยต้องระวังนะมันจะสมพังได้คือให้คุณได้ให้โทษได้ นะครับ ไม่เหมือนพลเอกเปรมเนี่ย พลเอกเปรมเขาอะไรรู้ไหมฮะลัคนาอยู่ราศีสิงห์ฮะ <laughs> ใช่ไหมฮะมันตรงกันข้ามกันฮะ เข้าใจไหมฮะ ขานั้นเขาไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ เขาไม่เดือดร้อนเพราะดวงเมืองมังกรแล้วครับ <laughs> แล้วเป็นบริวารที่ดีฮะเพราะราศีสิงห์เนี่ยเป็นบริวารที่ดีของราศีเมษฮะพุทธะฮะ เนี่ยที่ผมอยากให้ฟังกันดวงมันดูไม่ยากหรอกนักศึกษาดูดวงสมพงษ์ดูดวงต่างๆแล้วก็สามารถเปรียบเทียบได้หมดระหว่างเพื่อนระหว่างงานระหว่าง ประเทศชาติอะไรเงี้ยดูได้หมดนะ โอเคครับนักศึกษาเมื่อคุณนั่นในวัยดาวพฤหัสคุณมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศอีกครับ50 ถึง 60อาจจะไปอยู่ที่ไปทำงานผมไม่ทราบ ถ้ามีโอกาส
ครับผม
เพราะว่าคุณสถิติคุณทำได้คือไปอยู่แล้วไปทำงานแล้วอะไรแล้วใช่ไหมฮะ แต่คุณอาจจะได้กลับไปอยู่ก็ได้นะด้วยความเหมาะสมเพราะคุณมีประสบการณ์ด้วยอะไรด้วยนึกออกไหม จะรวยก็ได้ผมบอกคุณจะรวยมัดปลายชีวิตคุณจะรวยไง ใช่ไหม เมื่อคุณเกษียณแล้วตอนอายุ71แล้ว61ขึ้นไปแล้วคือวัยดาวเสาร์แล้วเนี่ย คุณดูสิดาวเสาร์คุมดาวพฤหัสนะเกษตรนะ มีดาวราหูคุมวิติกรถึงนะ คนนี้จะรวยตอนแก่ฮะทำธุรกิจอะไรก็ธุรกิจที่ทำถูกจังหวะถูกช่องทางดีนะ2 ปีก็รวยแล้วครับ 2-3 ปีก็รวยแล้วฮะ ใครจะรู้ล่ะ ผมบอกว่าเขาจะไม่รวยผมไม่เชื่อดวงนี้รวยรวยแน่นอนและจากการงานด้วย มีการงานเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้รวยด้วย เอาโอเค ต่อไปครับใครอะไรถามไหม
ครับของผม ดาวพุธกุมกับเนปจูนนะครับอยู่ ดาวพุธกุมกับเนปจูนอยู่ใน ภพ มรณะครับ
โอ้ ดาวคู่นี้เป็นคู่เกษตร ถ้ากลมกันอยู่ในดวงชะตาผู้ใด
ครับ
และถ้าสัมพันธ์กับลัคนา ก่อนนะฮะ เพื่อมันไม่สัมพันธ์ลัคนามันเลยไม่ส่งผลเท่าไหร่นะเพื่อมันอยู่ในจุดที่อะไร อยู่ในจุดที่เป็นมรณะ อย่างนี้เราถือว่าดาวที่เสียที่สุดคือดาวพุธก็ไม่น่าเสียเท่าไหร่เพราะไหม เพราะดาวพุธเป็นดาวเจริญอริโลกธรรมและแถมเป็นดาวเจริญอริของพื้นดวงด้วยคือลัคนาราศีเมษใช่ไหมฮะกลุ่มวินาศนะ นะ ในภพมรณะ นะครับ อันนี้ แต่ คุณเห็นอะไรอย่างผมเห็นอะไรอย่างไหม ผมเห็นว่าดาวเนปจูนดาวมฤตยูไม่มันทิ่มแทงลัคนา
อังคารตรีโกณครับ ครับผม
ไม่ใช่นะครับ คือมันมีดาวแม้กระทั่งดาวเจ้าเรือนรักของเองคุณก็อยู่จุดอริ นะครับพอจุดอริ นะรักอรินะครับแล้ววินาศนะอยู่มรณะแล้วดาวเจ้าเรือนอริเองก็ไปอยู่ในภพมรณะ คือดวงชะตาดวงนี้เนี่ย มันจะมีปัญหาจากศัตรูที่มาแบบว่าลับๆไม่เปิดเผย เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ นะครับ แบบว่าไม่ตั้งเนื้อตั้งตัวแหละคือมันจะเกิดเจอวิกฤตชีวิตที่แบบว่าพลิกผันกระทันหันแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะครับ แล้วมันจะให้โทษกับลัคนาไงคือให้โทษกับตัวเองด้วย นะก็ทำให้ตัวเองถ้าคุณเป็นลุ่มหลงงมถ้าคุณตัดใจได้ไม่ลุ่มหลงไม่มาไม่ยึดติดอะไรต่างคุณก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าคุณตัดใจไม่ได้คุณฆ่าตัวตายได้นะโรงเรียนตรงนี้ ผมขอเตือนคุณเอสนะ ดวงชะตาดวงนี้สามารถฆ่าตัวตายทุกเวลานะ
ครับผม
เคยคิดฆ่าตัวตายไหม
เคยครับอาจารย์แต่ว่าเรื่องมันไม่จบก็เลยต้องอยู่ต่อครับ
ว่า <laughs>
<laughs> อาจารย์ครับแล้วมันอยู่ในธาตุน้ำนี่มันช่วยอะไรได้ไหมครับเพราะว่า
มันร้ายสิ
รู้สึกดาวอังคารตรีโกณถึงครับ
คือดีๆนะฮะ คือจริงๆนะฮะวินาศนะอยู่ในมรณะธาตุน้ำเนี่ย เสร็จแล้วมีดาวอังคารเห็นไหมฮะธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งตรีโกณถึง เห็นไหมฮะดูให้ดีๆ
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ที่มันแสบไอ้น้ำไอ้อังคารน้ำกับน้ำมาตรีโกณถึงอย่าลืมอีกตัววินาศนะอีกตัวมรณะจริงอยู่อาจจะทำให้คุณเนี่ย เป็นคนที่แบบว่า เปิดเผยจริงใจตรงไปตรงมาไม่ใช่คนมีลักษณะแบบ จากสเลนเพราะว่ามันไม่ได้สัมพันธ์กับลัคนาเข้าใจไหมแต่ลักษณะนิสัยคุณเนี่ยออกมาตรงเนี้ยอาจจะมีการกระทำที่ เปิดเผยจริงใจตรงไปตรงมาแต่ไอ้คนที่มันอยู่รอบข้างคุณมันตรงกันข้ามอ่ะมันไม่เปิดเผยมันไม่จริงใจมันไม่ตรงไปตรงมา เหมือนกับคุณที่ เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการมีปัญหาขึ้นมา ผมบอกแล้วว่าถ้าเผื่อเรา คบกับใครถ้าเรารู้เขารู้เราเนี่ยก็โอเค นะครับแต่ถ้าไม่รู้เขาไม่รู้เราหรือเรา รู้แต่เขาไม่ อะไรเงี้ยเราไม่รู้เขารู้แต่เรา <laughs> ก็ไม่ได้นะฮะ เพราะมันจะต้องจุดนะเพราะนี่คือสาเหตุดวงดูเนี่ยฮะลองดูเนี่ยอังคารมรณะพันธุเนี่ย นะฮะ มรณะพันธุนี่ก็ต้องระวังเรื่องที่อยู่อาศัยนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างการเงินด้วยคุมดำการเงินด้วยใช่ไหมเสียเงินเสียทอง มันต้องดูหลายอย่างครับเนปจูนในวินาศนะเราแบบเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ๆเนี่ยคุณไปทำกิจการอะไรมาแล้วก็เห็นไหมต้องพลิกล็อก ต้องล้มเหลวต้องผิดหวัง ใช่ไหมฮะเจ๊งขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยเพราะอิทธิพลของดาว นะฮะดาวพลิกล็อกตรงนี้การสูญเสียการเงินเนี่ย เรื่องการงานเรื่องอะไรต่างศัตรูที่คนไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรเงี้ยมันเข้ามาทำให้คุณต้องพังต้องพลาดออกมา ยิ่งเกตวิปริตเพศเงี้ยดวงนี้จะร่วมผู้ลงทุนทำอะไรใครต้องระวังนะ นะครับเพราะรวมเพื่อนฝูงไม่ค่อยดี นะครับแต่จะเห็นว่าดาวพฤหัสถึงแม้จะเป็นดาวศุภเคราะห์อยู่ภพสหัชชะก็เถอะ นะฮะแต่ราหูฮะอยู่อริอย่างเงี้ยใช่ไหม และเกตเองที่อยู่กัมมะก็ถูกเบียนอ่ะ เกตไหมล่ะดูอังคารเล็งดิมฤตยูกากบาทดิเสาผู้เพิ่มซึ่งแพงสิใช่ไหม อย่างนี้ถือว่าต้องระวังเรื่องสังคมและการหุ้นส่วนและการเบื้องสูงอาจจะสร้างปัญหาจากศัตรูหรือทำให้คุณเดือดร้อนโดยที่คุณไม่รู้เรื่องตัวก็ได้ครับ มีอะไรถามไหมคุณเอส
ครับผม หมดแล้วครับผม
ทุกอย่างคุณก็รู้แล้วนี่ผ่านมาทุกอย่างที่ผมพูดทั้งหมดนี่ผ่านหมดแล้ว
ครับผม
ก็เข้าใจโดยคุณเองนี่ พออ่านมางัดมาก็เข้าเรื่องคุณอะไรไม่ได้เข้าไหนแล้วนะ
ขอบคุณมากครับ
นักศึกษาครับการเรียนดวงตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี นะครับมันจะทำให้เราเข้าใจดวงตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวพอดูดวงคนอื่นคุณจะเข้าใจมากขึ้นโอ้ เหมือนข้าเลยเหมือนดวงฉันเลย มันจะจำได้แม่นฮะแล้วใช้ประโยชน์ได้กี่ร้อยพันดวงคุณก็ใช้หลักการเดียวกันหมด สังเกตไหมว่าผมไม่ได้ใช้หลักการอะไรอื่นมากไปกว่าที่ผมสอนคุณไปเลย ผมพูดอีกครั้งมันก็เข้าที่เดิมอะ ลงอีแปะมันอยู่เท่านี้เองฮะความรู้เท่านี้ นะไม่ได้ใช้อะไรมากไปกว่านี้เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน
เตรียม
นะ
ตัว
นะดีใจของผมที่ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มารับความรู้ถ้าไม่มีลูกศิษย์จะมีอาจารย์ไหม ไม่มีนะ รับตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่มีลูกศิษย์จะไม่มีอาจารย์นะ ดังนั้นการที่ผมเป็นอาจารย์ได้เพราะผมมีลูกศิษย์ครับโอเคครับขอบคุณมากลูกศิษย์ทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์เล็กครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับโชคดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เล็กครับผมสวัสดีครับ
โชคดีทุกคน
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ทุกท่าน
ขอบคุณอาจารย์เล็กค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ